สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ 16 นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ บทที่ 2 เครือญาติแห่งรัตติกาล ภายในปราสาทที่เงียบสงัด มีเพียงคนเดียวที่พวกอิเซเจอ คือสาวใช้ที่เดินผ่านพวกอิเซไป และทหารที่ลาดตระเวน สมาชิกชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับกำลังถูกนำทาง โดยสาวใช้ไปยังห้องใต้ดิน ที่ถูกปิดล้อมที่พ่อของแกตเปอร์อยู่ ลีอาร์ตและแกตเปอร์ได้ถูกพาตัวไปยังห้องบัลลังก์ และวาเลอรีต้องการจะพบกับพวกเขา ขณะที่อาซาเซล ติดตามแวมไพร์ที่มีสถานะทางสังคมสูง ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นคนในสังกัดของมาคัส อดีตอาจเป็นการพูดคุยกับวาเลรี่ตามปกติ อาจเป็นเพราะพวกเขาต้องการที่จะถามอาซาเซล เกี่ยวกับความรู้ที่อาซาเซลมีเกี่ยวกับเคียคิเกีย และพวกอิเซได้รับคำสั่งให้ standby อยู่ที่นี่ แต่เนื่องจากการประชุมกับพ่อของเกียรเปอร์ได้รับการอนุมัติแล้ว พวกอิเซจึงได้ตัดสินใจที่จะเข้าพบกับเขาแทน ภายในปราสาททำจากหิน พวกอิเซกำลังเดินลงบันได โดยที่มีสาวใช้ถือตะเกียงไฟนำทาง พวกอิเซออกมาจากชั้นที่กว้างขวาง หลังจากที่พวกเขาลงบันไดไปอยู่พอสมควร มีประตูอยู่หลายบาน และสาวใช้ได้เข้ามาหนึ่งในนั้น และเธอได้พูดว่านี่คือห้องรับรองแขกที่ผู้นำตระกูลวลาดี้พักอยู่ พอได้ยินแบบนั้นพวกอิเซก็คิดในใจ ห้องรับแขก มันค่อนข้างที่จะธรรมดาสำหรับการต้อนรับผู้สูงศักดิ์ อิเซเขาว่ามันดีกว่าสถานที่ที่ดูเหมือนคุก สาวใช้ได้เคาะประตูแล้วบอกคนข้างในว่ามีแขกมาขอเข้าพบ จากนั้นก็ได้เปิดประตูและให้พวกอิเซเดินเข้าไปข้างใน พวกอิเซจึงได้พยักหน้าให้กัน และเดินเข้าไปในห้อง การตกแต่งภายในนั้น ห้องนั้นมาดูงดงามกว่าที่อิเซได้คิดเอาไว้มาก มีโคมไฟระยิบระยับที่ดูแพงห้อยลงมาจากเพดาน เฟอร์นิเจอร์เองก็ดูแพงด้วย อิเซเขาเข้าใจแล้ว มันเป็นห้อง ที่ไม่ขาดขุนนางที่จะถูกขังอยู่ข้างในอย่างแน่นอน คนที่นั่งอยู่บนโซฟาภายในห้องนั้นได้ลุกขึ้นมาหลังจากที่เห็นพวกอิเซ ชายหนุ่มผมบลอนด์ดูเหมือนว่าเขาจะอายุ 30 ปี ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นพ่อของแกดเปอร์ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงดูคล้ายคลึงกัน และเวลาต่อมาอาเคโนะเธอได้ก้าวไปยังข้างหน้าและกล่าวทักทายชายคนนั้น เป็นไงบ้าง เราเป็นปีศาจข้ารับใช้ของท่านลีอัตเกโมลี ฉันเป็นราชินีของลีอัตเกโมลี ฉันชื่อฮิเมจิมะอาเคโนะ ฉันคิดว่าฉันควรจะทักทายคุณในวันนี้ เราจึงได้มาที่นี่เพื่อพบคุณ ในขณะที่ลีอาร์ตไม่อยู่อาเคโนะซึ่งได้กลายเป็นหัวหน้ากลุ่มของผู้อิเซโดยปริยาย เธอจึงได้ทำตัวอย่างสง่างาม และไม่หยาบคายกับชายคนนั้น ชายคนนั้นเองก็ประงกศีรษะอยู่ครั้งหนึ่ง และกระตุ้นให้เธอได้นั่งลงบนโซฟา เขาได้กล่าวเบาๆ กรุณานั่งลง นั่นใช่ไหม คุณมาคุยเรื่องของแกตเปอร์ใช่ไหม ดูเหมือนว่าเขาเองจะเข้าใจธุระของพวกอิเซที่เดินทางมายังที่นี่ และอาเคโนะก็นั่งลงบนโซฟา โดยที่มีพวกอิเซยืนต่อแถวกันอยู่ด้านหลังของเธอ ชายคนนั้นดูเหมือนกับเกตเปอร์จริงๆ แต่เขาเองมีสีผิวที่ซีดกว่าเกตเปอร์มาก ดังนั้นความงามของเขาทำให้อิเซรู้สึกราวกับว่าเขาเป็นของเทียมที่ถูกสร้างขึ้นมา และชายคนนี้ยังไม่มีเงา หมายความว่าเขาเป็นพ่อของแวมไพร์สายเลือดบริสุทธิ์ พ่อของเกตเปอร์ได้พูดออกมาอีกครั้งว่า ฉันได้คุยกับท่านลีอัตแล้ว เราได้แลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งนั้น ฉันถูกเรียกตัวมาที่ปราสาทแห่งนี้ ในขณะที่เราพูดคุยกันว่าเกมโมริและวาลาดีควรจัดการกับเรื่องนั้นอย่างไร และมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสมเพชที่จะพูดคุย แต่ท้ายที่สุดแล้ว ฉันเองก็ถูกขังในห้องนี้ ฉันไม่เคยได้คิดมาก่อนเลยว่า การปฏิวัติจะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ และกษัตริย์เตเปสจะต้องถูกล่าถอย ดูเหมือนว่า กลุ่มของเจ้าชายมาริโอสได้ออกคำสั่งให้ท่านลีอาร์ตมาที่นี่โดยใช้ลูกชายของฉัน น้ำเสียงของชายคนนี้ค่อนข้างที่จะสงบ แม้ว่าจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องราวขนาดนั้น อิเซยังทำใจยอมรับได้ ว่าชายคนนี้มารับสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่ที่นี่ แต่มีบางอย่างที่กวนใจอิเซตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว เกี่ยวกับคำพูดที่ว่านั่น ที่เขาเคยใช้มาก่อนหน้านี้ อิเซ เขาไม่อยากจะจินตนาการว่าเขาหมายถึงอะไร แต่นั่นมัน พอได้ฟังเรื่องราวอาเคโนะก็บอกว่าอย่างนั้นหรอ อาเคโนะเองก็ตั้งใจฟัง และพ่อของแกตเปอร์จึงได้พูดต่อ นั่นดูเหมือนว่าแกตเปอร์กำลังทำงานเป็นปีศาจ ฉันตกใจมากเมื่อได้ยินเรื่องนั้น จากท่านเลอาร์ตพูดตามตรงสำหรับคนที่เป็นพ่อที่เรียกลูกชายของตนเองด้วยคำว่ามันน่ากลัวจัง แม้ว่าจะมีการเลือกปฏิบัติระหว่างแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์กับแวมไพร์เลือดผสมสำหรับผู้ชายคนนี้ที่เรียกลูกชายของเขาในลักษณะนั้นคือ ระหว่างที่อิเซกำลังใช้ความคิดอาเคโนะจึงได้ถามอีกครั้ง อย่างที่เราคิดแม่ของแกตเปอร์คุงคือ เมื่ออาเคโนะได้ถามแบบนี้พ่อของแกตเปอร์จึงได้ส่ายศีรษะ ใช่เธอเสียชีวิตแล้วทันทีหลังจากให้กำเนิดสิ่งนั้น พอได้รับคำตอบอาเคโนะก็เลยถามว่า คุณกำลังจะบอกว่าเป็นการคลอดลูกที่ยาก อาเคโนะเธอได้ถามแบบนั้น แต่พ่อของแกตเปอร์ได้ส่ายหน้าและเปลี่ยนสีหน้าเป็นครั้งแรกเมื่อเขาได้ตอบคำถามของอาเคโนะเขาได้หลีตาลงและขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาตอบว่าไม่เธอเสียชีวิตเพราะช็อกทุกคนที่ได้รับคำตอบก็อยู่ในอาการตกใจ มันหมายความว่าอย่างไร ในขณะที่ทุกคนพบสิ่งนั้นมาน่าสงสัย และพ่อของแกตเปอร์จึงได้กุมมือและได้พูดด้วยความน่ากลัว สิ่งที่ให้กำเนิดภายในตัวของเธอคือ สิ่งที่ห่อหุ้มด้วยออร่าที่น่าสะพรึงกลัว มีบางสิ่งบางอย่าง ดูเหมือนว่าอาเคโนะจะจับใจความไม่ได้ว่าหัวหน้าของตระกูลวาลาดี พยายามจะพูดอะไรเช่นเดียวกันสำหรับพวกอิเซ พวกอิเซไม่เข้าใจสิ่งที่พ่อของแกตเปอร์พยายามจะพูดอะไรเลย และอิเซก็อดไม่ได้ที่จะคิดว่ามันมีความแตกต่างที่สำคัญ ระหว่างแกตเปอร์ที่พวกเขารู้จักกับแกตเปอร์ที่พ่อของเขารู้จัก หัวหน้าตระกูลวาลาดีได้กล่าวราวกับว่าเขาแทบจะไม่สามารถให้คำพูดออกมาจากปากของเขาได้ตอนที่เกิดขึ้นมาไม่มีรูปร่างเป็นคน มีบางอย่างที่เป็นสีดำและหน้าขนลุกออกมาจากครรภ์ของมารดาของตัวเขาสิ่งที่คุณไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดออกมาจากครรภ์ของมารดา บางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์แวมไพร์หรือแม้แต่สัตว์ประหลาด แม่ของเขาได้เห็นกับตาและเสียสติจนเสียชีวิตไป พอได้รับคำตอบที่ไม่สามารถอธิบายได้พวกอิเซก็ตกอยู่ในความเงียบและอิเซก็คิดในใจและรอสักครู่เมื่อกี้นี้มันคืออะไรนั่นมันเกี่ยวกับเกเปอร์คุงจริงๆหรอและสิ่งที่กำลังเดี้ยนสีดำ รู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังจะเล่าเรื่องที่เขาเห็นการเกิดของสัตว์ประหลาด แน่นอนว่าพลังที่ถูกปลูกอยู่ในตัวของเขาเมื่อเร็วๆนี้มันคือความสามารถของความมืดมิดสีดำจากนั้นพ่อของแกตเปอร์จึงได้กล่าวต่อ พยาบาลและคนรับใช้หลายคนที่อยู่ในฉากนั้น เริ่มตายทีละคนด้วยวิธีที่แปลกประหลาด การตายที่แปลกประหลาดผู้ที่อยู่ในนั้นเกิดอะไรขึ้นพวกเขาต้องถูกคำสาปให้ตาย พ่อของแกตเปอร์กำลังจะบอกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นถูกฆ่าตายเพราะคำสาป จากนั้นอิเซก็อดไม่ได้ก็เลยพูดว่าแกตเปอร์ทำคำสาปอิเซเขาอดไม่ได้ที่จะถามกลับไป ทั้งที่การกระทำของอิเซอยู่นอกเหนือจุดยืนของเขา และหัวหน้าตระกูลได้ตอบกับอิเซ โดยไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นมากนัก ใช่ มันต้องเป็นคำสาปที่เขาใช้โดยไม่รู้ตัว เขากลายร่างเป็นเด็กทารกปกติ หลายชั่วโมงหลังจากการเกิดของเขา แต่ถึงตอนนั้นแม่ของเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว เพราะอาการช็อก อิเซได้ยินแบบนั้นก็เลยคิดอีกว่า โอ้ เอาจริงเหรอ มันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือจินตนาการของพวกอิเซ และอาเคโนะได้ถามว่า แล้วแกตเปอร์คุงรู้เรื่องนี้หรือเปล่า พ่อของแกตเปอร์ได้ส่ายศีรษะไปยังด้านข้าง เมื่อได้ยินคำถามของอาเคโนะ ไม่ เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้ เราไม่รู้ว่าอะไรจะกระตุ้นให้เขากลับคืนสู่ร่างที่แท้จริงหลังจากทั้งหมด ฉันไม่ต้องการที่จะกระตุ้นอารมณ์ของเขา ญาติสนิทของฉันที่ไม่รู้เกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น พบว่าเวลาของเขามันหยุด อุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่ไม่สบายใจที่อยู่ไกลๆ แต่สำหรับเรารู้สึกถึงร่างกายที่แท้จริงของเขา มันน่ากลัวยิ่งกว่าความสามารถในการหยุดเวลาของเขาซะอีก พ่อของแกตเปอร์พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ในขณะที่มือของเขาออกมาปิดปาก และพูดออกมาว่า ปีศาจเกโมลี เราไม่สามารถพิจารณาได้ว่าเป็นแวมไพร์หรือมนุษย์ เราสามารถจัดกลุ่มของเขาให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันได้เท่านั้น เราปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับลูกครึ่ง แต่เราไม่รู้ว่านั่นมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ และเราทำให้เขาออกไปสู่โลกภายนอก โดยที่เราไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา จากนั้นอิเซจึงได้พูดกับพ่อของแกตเปอร์ที่ดูสับสนมาก ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรในอดีต แต่แกตเปอร์คุงเป็นปีศาจในตอนนี้ เขาเป็นรุ่นน้องของเรา แม้ว่าเขาจะต้องแปดเปื้อนไปด้วยความมืด แต่ว่าเขาก็ยังเป็นเพื่อนของเรา ถัดจากอิเซ โคเนโกะจังจึงได้กล่าวออกมาเช่นกัน แกตคุงเป็นเพื่อนที่มีค่าของฉัน เขาเป็นเพื่อนคนแรกที่ฉันเคยได้พบ และอายุเท่ากันกับฉัน โคเนโกะจัง นี่เป็นสิ่งเดียวที่เธอสามารถพูดได้ในทันที เนื่องจากโคเนโกะเข้ากับแกตเปอร์คุงได้ดีกว่าใครๆ จากนั้นพวกของแกตเปอร์จะได้หันมาถามกับพวกอิเซ พวกเจ้าทุกคนไม่ได้เห็นร่างที่แท้จริงนั้นหรอกหรือ เขาต้องการจะหมายถึงแกตเปอร์ที่ควบคุมร่างเงามืดได้ และพวกอิเซจึงได้พยักหน้า พ่อแกตเปอร์เขาได้ยิ้มออกมาเมื่อเห็นคำตอบนั้น อย่างที่ฉันได้คิด พวกคุณคือกลุ่มเกโมลี ท่านลีอาร์ตก็พูดแบบเดียวกันเมื่อฉันได้ถามคำถามเดียวกัน ลีอาร์ตเคยตอบว่า ถ้าเขาไม่ใช่มนุษย์หรือแวมไพร์ แสดงว่าแกตเปอร์คุงเป็นปีศาจ ท้ายที่สุดฉันกลับชาติมาเกิดเขาให้กลายเป็นปีศาจด้วยมือของฉันเอง ไม่ว่ารูปร่างที่แท้จริงของเขาจะเป็นอย่างไร เขาก็เป็นปีศาจแห่งกลุ่มเกโมรีอย่างไม่ต้องสงสัย พ่อของแกตเปอร์ได้บอกกับพวกอิเซว่าลีอาร์ตได้ตอบคำถามเขาอย่างไร อิเซ ทุกคนรู้สึกถึงอารมณ์ของลีอาร์ต อิเซได้คิดในใจว่าผู้หญิงที่ฉันรักเจ้านายของเราดีที่สุด จากนั้นหัวหน้าตระกูลก็เลยพูดในสิ่งนี้ในขณะที่เขายิ้มออกมาเล็กน้อย นี่เป็นอารมณ์ที่ยากสำหรับฉัน ที่จะเข้าใจ แต่ฉันเห็น ถ้าพวกคุณทุกคน สามารถพูดได้ว่าหลังจากได้เห็นพลังนั้น ก็หมายความว่าฉันสามารถสรุปได้ว่าพวกคุณทุกคนช่วยเขาเอาไว้ แม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยก็ตาม จากนั้นการสนทนาระหว่างพวกอิเซก็ดำเนินต่อไปเพียงเล็กน้อย และจากนั้น แต่พวกอิเซก็ไม่สามารถค้นหาอะไรเกี่ยวกับรูปร่างที่แท้จริงของแกตเปอร์ได้เลย สิ่งเดียวที่ชัดเจนคือ พวกเขาตระกูลวาลาดีไม่พอใจกับการมีอยู่ของแกตเปอร์ อิเซคิดว่าเขาคุยกับลีอาร์ตในแบบที่ฝ่ายเกโมลีจะรับผิดชอบแกตเปอร์คุงอย่างเป็นทางการ กล่าวอีกในหนึ่ง หมายความว่าไม่มีอะไรในดินแดนนี้ ที่เขาจะสามารถเรียกว่าบ้านของแกตเปอร์ได้อีกต่อไป การสนทนาได้สิ้นสุดลง และสาวใช้เองก็โค้งคำนับ และรายงานให้กับผู้อิเซทราบ เมื่อผู้อิเซออกจากห้องใต้ดิน ท่านเฮียวโดอิเซ และท่านโทโจโคเนโกะฝ่าบาทวาเลรีขอร้องท่าน พอได้ยินอย่างนั้น อิเซและโคเนโกะจังได้มองหน้ากันคราวนี้จึงเป็นคำเชิญจากฝ่ายผู้ช่วยชีวิตแกตเปอร์ ก่อนออกเดินทางมายังดินแดนแวมไพร์ เลเวล บอกว่าจักรพรรดิมังกรแดงมีตารางงานที่หนัก ดังนั้นอิเซจึงอดไม่ได้ที่จะยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่มีหลายอย่างที่กวนใจอิเซตั้งแต่เขามาที่นี่ สถานที่ที่อิเซและโคเนโกะจังถูกพาตัวไป คือสวนในลมที่ตั้งอยู่ในชั้นบนที่สูงขึ้นไปของปราสาท มันเป็นสถานที่ปิดซึ่งไม่มีหน้าต่างแม้แต่บานเดียว สิ่งเดียวที่พวกอิเซเห็น และได้ยินคือแสงสังเคราะห์ดอกไม้นานาพันธุ์ และลำน้ำที่ไหลผ่านไปอย่างสงบ มีโต๊ะตั้งอยู่ใจกลางสวน ซึ่งลีอาร์ตแกตเปอร์ และวาเลรีนั่งอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว อิเซและโคเนโกะจังได้นั่งลงที่เก้าอี้ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว หลังจากที่แม่บ้านได้อนุญาตให้พวกอิเซเข้ามา อิเซยังรู้สึกถึงแรงกดดันที่น่าขนลุกมาจากข้างๆ เมื่ออิเซได้มองไปที่นั่น เขาก็เห็นชายในชุดดำซึ่งอยู่ที่ห้องบัลลังก์คอมโคด ซึ่งกำลังพิงที่ผนังกำแพง หลังจากที่เขามองมาที่พวกอิเซอย่างเงียบๆเพียงอยู่ครั้งเดียว เขาเองก็หลับตาลงทันที และวาเลรีจึงได้หัวเราะเบาๆ คนตรงนั้นคือบริการของฉัน ชื่อของเขาคือคอมคูจัง พอได้รับคำตอบแบบนั้น อิเซได้คิดในใจ คุณแน่ใจว่ามีบริการที่แข็งแกร่งที่สุดที่คุณสามารถขอได้ ตัวของวาเลรีมีมังกรปีศาจเป็นบริการ ในขณะที่ชายที่ชื่อว่าอิเซวิมมีออฟฟิศอยู่ข้างๆ แม้แต่คนคุ้มกันของเจ้าหน้าที่ระดับสูง ก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึง หมายความว่าผู้อิเซ ไม่สามารถเดินผิดทางได้ที่นี่ได้ และอิเซก็มีแผนการง่ายๆ ว่าจะใช้กำลังบังคับวาเลรี ถ้ามีโอกาส ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของพวกอิเซ แต่อิเซไม่สามารถดำเนินการได้ หากสิ่งนั้นอยู่ใกล้ตัวเธอ ด้วยเหตุนั้นอิเซจึงได้ยกเลิกแผนการที่ไร้หัวคิดของตนเอง และทำตัวอย่างสงบเสงี่ยม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า